สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาเอาใจสายช็อปที่ชอบช็อปสินค้าที่มันเป็นกล่องให้เราได้ลุ้นว่าข้างในเราจะได้อะไรบ้าง ซึ่งต้องไม่พลาดไอเทมพวกนี้เลยค่ะ และวันนี้ที่เราอยากจะเอามาให้ทุกคนได้รู้จักกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยช็อปนะ แนะนำให้ช็อปของ BeautyBoxy เลย เขามีการนำแบรนด์ต่างๆเข้ามาให้เราได้ร่วมลุ้นในแต่ละเดือนเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆ ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ และในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เขาก็มีการ จับมือร่วมกับ Yves Rocher เพื่อที่จะได้จัดไอเทมที่จะมาดูแลเราเป็นพิเศษไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆให้ยาวนานนะคะ เรามาดูในกล่องกันเลยค่ะว่ากล่องที่เราได้มาจาก BeautyBoxy ที่ร่วมกับ Yves Rocher เนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคน นี่เลย และนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ในกล่องทั้งหมดนี้ที่เราได้มาบอกเลยว่าถูกใจมากๆ แต่ว่าแต่ละคนจะได้ของที่ถูกใจแบบนี้ต้องทำยังไงบ้าง อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะมาบอกวิธีให้ได้ของแบบนี้ในท้ายคลิปนั่นเองค่ะ Yves Rocher เขาก็จะเป็นแบรนด์ดังจากฝรั่งเศสเลยนะ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักหรือว่าถ้าใครยังไม่เคยได้ลองใช้ก็ต้อง อยากจะทำความรู้จักน้องเขาบ้างแหละ เพราะว่าแต่ละตัวคือมีสารสกัดจากธรรมชาติที่เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายมากๆ และต้องบอกเลยว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสาวกของ Yves Rocher นะคะ แล้วพอมีกล่องสุ่มแบบนี้ก็ยิ่งทำให้มันแบบ มีความน่าตื่นเต้น มีความลุ้นว่า เอ๊ะ ในกล่องที่เราจะได้มามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันทีละตัวเลยนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าถูกใจเรามากๆจริงๆ หมวดแรกเลยนะ ก็คือหมวดของการบำรุงผมค่ะ เจ้าแชมพูตัวนี้เราเคยใช้น้องเขามาแล้วนะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันดีมากจริงๆ อันนี้มันจะช่วยลดเรื่องของผมขาดหลุดร่วงได้ดีมาก แล้วก็ใช้แล้วหนังศีรษะก็คือสดชื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปก็ยังอยู่ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ดูแลผมก็คือแชมพูเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้เขาจะพิเศษกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้ก็คือจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็เพิ่มความนุ่มลื่นให้กับเส้นผม เพราะว่าเขามีส่วนประกอบของ โจโจบาออยล์นั่นเอง ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ มาดูแลเส้นผมกันต่อด้วยน้องคนนี้เลยนะ อันนี้เขาจะเป็น Botanical Balm ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่เราสามารถใช้ได้ทั้งตอนผมหมาดๆหรือว่าตอนผมแห้งก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้เส้นผมเหนอะหนะนะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลผมอยู่ Yves Rocher เนี่ยเป็นตัวที่แนะนำจริงๆ มาที่ในหมวดของสกินแคร์กันบ้างนะคะสำหรับสาย anti aging แบบเรา ก็ต้องชอบมากๆที่ได้เจ้าพวกนี้มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน ตัวแรกที่เราหยิบมานะคะ ก็จะเป็น Day Cream ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของ anti aging จริงๆเลย ซึ่งเราก็ยังไม่เคยลองนะ คิดว่าเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้นะคะ คืนนี้ล้างหน้าใดๆเสร็จก็จะขอลองเลยละกันค่ะ ยังอยู่ในหมวดของสกินแคร์กันต่อนะ และนี่ก็คือเซรั่มที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว อันนี้เราเคยลองแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าดีมากจริงๆ ห้ามพลาด มาเอาใจสายสกินแคร์ที่ชอบความรวดเร็วนะคะ ในวันที่เร่งรีบตัวนี้เขาก็คือสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ถึง สามสิบ กันเลยทีเดียวนะทุกคน ในนี้ก็ช่วย anti aging ได้เหมือนกันนะ เห็นหลอดเล็กๆแบบนี้นะคะ ห้ามิลลิลิตร ก็สามารถใช้ได้หลายวันเลยค่ะ หรือว่าจะสามารถนำไปพกพาเวลาที่เราไปต่างจังหวัดใดๆก็สะดวกมากๆเลย ยังอยู่กันที่หมวดของสกินแคร์กันต่อ แล้วก็แน่นอนเป็นกลุ่มของ anti aging นั่นเองนะทุกคน อันนี้เราเคยใช้มาแล้วนะคะ ก็จะเป็น anti age global ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเลย มันช่วยลดริ้วรอยได้จริงๆ อันนี้ก็คิดอยู่ว่าจะซื้อซ้ำ แต่อีกตัวหนึ่งเรายังไม่เคยลองนะคะ นี่เขาจะเป็น Elixir Botanic ซึ่งตัวนี้ยังไม่เคยลองแล้วก็คืนนี้จะจัดไปเลยค่ะ หมวดของการดูแลเส้นผมดูแลผิวผ่านไปแล้วนะคะ แต่มันก็ยังไม่ฟินพอใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องเติมความฟินด้วยน้ำหอมกันเลย เป็นน้ำหอมไซส์ปุ๊กปิ๊กที่เหมาะกับคนอยากลองของใหม่ แต่ยังไม่อยากลองสิ่งที่จะซื้อไซส์จริงนะคะ นี้เขาจะเป็นน้ำหอมที่อ่านว่า เซอร์ลาแลงเออเดอร์เพอร์ฟูมนั่นเองทุกคน ภาษาฝรั่งเศสมันก็จะออกเสียงลำบากนิดนึงเนาะ เรามาลอง test กันเลยดีกว่าว่ากลิ่นเขาเป็นแบบไหนบ้างนะคะ อืม ทุกคนเราว่าเราโดนตกกับเจ้าน้ำหอมตัวนี้แล้วแหละ เพราะว่ากลิ่นก็คือ ดีมาก มันมีความสดชื่น มันมีความที่ออก ออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่เป็นเปรี้ยวที่มีความปนกับความหอมหวาน มีความสดชื่น สบายจมูก เหมาะที่จะใช้ในช่วงที่อากาศร้อนก็ได้ ฝนตกก็ได้ หรือว่าในช่วงที่เป็นฤดูหนาวก็ได้เหมือนกันนะ และกลิ่นเขามีความหอมชัดมาก พอผ่านไปสักพักนะคะ กลิ่นจะมีความหวานนิดๆ ชอบเลยอะ คิดว่าน่าจะต้องไปซื้อไซส์จริงมาใช้แบบจริงจังแหละ ติดใจมากๆ ในกล่องนี้ยังไม่หมดค่ะทุกคน เพราะว่าเขายังมีคูปองให้เราได้ใช้ on top ลดเพิ่มทุกรายการ เมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาท ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็สามารถเก็บคูปองเอาไว้เป็นส่วนลดตั้งแต่วันนี้เดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้สำหรับสายคุณแม่ที่มีลูกเล็กหรือว่าชอบความมุ้งมิ้งอะไรก็เก็บไปใช้ส่วนตัวได้ก็คือสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้นะ ต้องบอกว่ามัน ดูดีมากจริงอ่ะ ไม่กล้าใช้เลยอ่ะทุกคนมันน่ารักมาก มาถึงตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไงถึงจะได้กล่องแบบนี้เหมือนเราบ้าง เรามาดูวิธีการง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกทุกคนแอดไลน์ไปที่ BeautyBoxy กันก่อนนะ แล้วเราก็จะมาเจอกับหน้าคำถามค่ะ จะเป็นการตอบคำถามแล้วก็สมัครสมาชิกเพื่อรับกล่องนี้แบบเรา ก็กดไปที่เริ่มเลย หลังจากนั้นก็มาระบุสภาพผิวหน้าของเรากันว่าเป็นผิวแบบไหนนะ เราเป็นผิวผสมก็กดไปที่ผิวผสม เขาจะมีสภาพผิวให้เราแบบหลากหลายมาก ผิวผสม ผิวธรรมดา ผิวมัน ผิวแห้ง พอคลิกไปแล้วเราก็ไปที่ถัดไปค่ะ หลังจากนั้นก็มาระบุปัญหาผิวที่กังวล ซึ่งเราชอบมากๆอ่ะ มันเลือกได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ ใครมีปัญหาผิวเยอะก็คลิกไปให้หมดเลยค่ะ ส่วนตัวเราเนี่ยจะมีปัญหาหนักๆเลยก็คือผิวผสมค่อนไปทางแห้งและขาดน้ำอ่ะก็ติ๊กไปที่ผิวแห้งขาดน้ำ แล้วก็จะมีรอยดำจากสิวใดๆก็ติ๊กไปนะคะ หลังจากนั้นก็กดที่ถัดไป ก็จะมาเจอกับ คำถามที่ให้เราระบุ ข้อความที่บ่งบอกความเป็นตัวเรามากที่สุดว่าเราเป็นคนที่สไตล์ไหน ไม่ว่าจะเป็นการชอบลองก่อนตัดสินใจซื้อจริง หรือว่าชอบลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ รวมถึงชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว ซึ่งเราก็อยากลองของใหม่ใช่ไหม อย่างเช่นน้ำหอมเนี่ยไม่เคยลองมาก่อน ก็ติ๊กไปเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วพอได้มาถูกใจมากต้องไปตามน้ำหอมจริงๆแล้วแหละ หลังจากติ๊กเสร็จก็ไปที่ถัดไปนะคะ เจอที่คำถามว่าไอเทมดูแลผมที่เราต้องการ เราสามารถเลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบกันเลยค่ะ มีทั้งผมร่วง มีทั้งการต้องการที่จะลดรังแคนะ หรือว่าลดความมัน แล้วก็ฟื้นฟูผมแห้งแตกปลาย ตอนนี้เราผมร่วงหนักมาก ก็เลยต้องการไอเทมมาดูแลผมที่ช่วยลดเรื่องของผมร่วงก็ติ๊กไปเลย หลังจากนั้นเราก็ส่งคำตอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มานั่งลุ้นกันว่ากล่องที่เราได้ติ๊กไปเนี่ยเราจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาดูแลผมดูแลผิวแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับตัวของเราด้วย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็บอกเลยว่าราคาไม่สูงที่ทุกคนคิดเลยนะ เป็นผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองที่ทำให้เราแบบใช้ได้ง่ายอะ แล้วก็ถ้ามันใช้ดีก็ตัดสินใจซื้อได้แบบยาวๆ โดยที่ไม่ต้องเสียดายเงินมากมายเนาะ ถ้ามันใช้ไม่ดีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบไซส์เล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็สามารถพกพาได้ง่ายมากๆด้วย ย้ำกันอีกทีนะคะว่า BeautyBoxy ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Yves Rocher มีถึงเดือนตุลาคมนี้เท่านั้น ถ้าใครอยากได้บ้างต้องรีบไปช็อปกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคยนะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆที่เราจะเอามานำเสนอหรือว่าเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ